สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนสิพาเฮ็ดหมกหน่อไม้กินแซ่บๆเนาะครับเนาะ ไปเริ่มกันเลยครับ หน่อไม้พ่อน้องคุนนี่สิได้ต้มก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ที่ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดไว้เก็บไว้กินนานนะครับเนาะ ที่เพิ่นเผาแล้วเคี่ยนไว้ครับ แล้วเก็บใส่ถุงแช่ฟรีซไว้กินโดนกินนานครับ พ่อน้องคุนกินนำมาต้มก่อน ต้มหน่อไม้ทิ้งไว้แล้วมาเบิ่งเครื่องเคียงกันเลยครับว่ามีหยังแหน่ครับ มีผักอีตู่ครับ หมูสามชั้นเนาะ อันนี้หัวหอมครับ หัวหอมที่โดนตัดต้นไปแล้ว เอาไปใส่แล้วครับ แล้วก็จะมีพริกสดครับ พริกแห้ง หอมแดงครับ อันนี้ข่าครับ ข่าแว่นไว้ครับ ห้าหกแว่น หอมๆครับ มีตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ แล้วก็ใบยะนางครับ พริกนี่พ่อน้องคุนสิเฮ็ดเป็นลูกโดดครับ แต่จะเอาไปจี้ก่อนสิไปทิ้งใส่หม้อเนาะ แล้วก็สิมีกระเทียมครับ กระเทียมกีบสี่กีบ อันนี้ข้าวสาร ข้าวสารเหนียวเนาะครับเนาะ ที่เป็นข้าวเบียร์ครับ พ่อน้องคุนเตรียมไว้ ตะไคร้พ่อน้องคุนสิหั่นก่อนเนาะ เราสิเอาไปตำครับ มีตะไคร้ มีพริก พริกแห้ง พริกสด พริกแห้งครับ พ่อน้องคุนจะมาหั่นก่อน ตำมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะ อย่างคุณลงตำเลยครับ ตำพอหยาบแล้วก็ใส่ข่าตามลงไปเลยครับ หอมแดงนะครับเนาะ กระเทียมกีบครับ กระเทียมปอกไว้นะครับ ตำลงไปเลย ตามด้วยใบมะกรูดครับ เครื่องพ่อน้องคุนก็สิตำพอหยาบครับ ได้ที่แล้วก็พ่อน้องคุนสิมาย่องใบยะนางเนาะครับเนาะ มาขยี้ขย้ำเนี่ยครับ คือกันครับ <laughs> ยำได้ใบสดๆมาย่องเองมันก็สิเหนียวครับ กลมกล่อมครับ ถ้าซื้อแบบสำเร็จรูปอยู่ตลาดมามัน ผมพ่อน้องคุนว่ามันผสมน้ำหลายโพดเนาะครับเนาะ คั่นได้ที่แล้วก็มากรองเอาเศษออกนะครับ หม้อหน่อไม้ก็น้ำแห้งพอดีเนาะครับเนาะ พ่อน้องคุนก็สิเอาไปกรองเอาน้ำออกไว้เนาะ อันนี้ก็มาขึ้นเตากันเลยครับพี่น้อง อันนี้พ่อน้องคุนก็สิผัดเครื่องก่อนนะครับ สูตรพ่อน้องคุน ผัดเครื่องหอมๆครับ เครื่องที่ตำไว้ ผัดหอมได้ที่ก็หมูลงเลยครับ ลงขวาใส่กันครับ คั่วให้หมูสะดุ้งครับ พอหมูสะดุ้งได้ที่แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยครับ แล้วก็คั่วจักหน่อยครับ คั่วให้มันเข้ากันครับ คั่วหอมได้ที่แล้วก็ พ่อน้องคุนก็เริ่มปรุงครับวันนี้ครับ ปลาร้ามาก่อนครับปลาร้าต้มครับ รสดีครับ ผงชูรสครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ พริก ที่เตรียมไว้พ่อคุณอย่าไปจี้ครับ จี้หอมๆ พริกจี้เนาะได้ที่ก็มาโตนลงหม้อเลยครับ คั่วใส่กันเลยครับ เอาไว้กินเวลาเป็นลูกโดดเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำยานางครับ สีสันเริ่มมากนะครับเนาะ <laughs> อันนี้พ่อคุณก็ ตัดมา ตำข้าวเบียร์ครับ ข้าวเบียร์พ่อคุณจะไว้เป็นเกือบขั้นตอนสุดท้ายครับบ่ใส่พร้อม ตำให้แหลกๆครับแห้งแหลกแห้งดีครับ แหลกได้ที่ก็อย่าไปลงหม้อเลยครับ ใส่ ลงในหม้อก็ฟ้าวข้นครับใส่ทีละหน่อยครับเบิ่งว่ามันเหนียวข้นได้ที่ตามที่มักแล้วก็พอครับ แล้วก็เติมผักเลยครับ หัวหอมเนาะกับผักอีตู้ครับผักที่พ่อคุณใส่ คนให้ผักยุบ ได้ที่แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บครับ มาครับมากินข้าวกับพ่อนะคุณ กินข้าวกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนครับ สวัสดีอีกทีนึงครับพี่น้อง มาครับ มากินข้าว เช้าพร้อมพ่อน้องคุณครับเนาะมาแซ่บน้องพ่อน้องคุณ ไปเลยครับไปข้าวเหนียวคือเก่าครับ มื้อนี้พ่อน้องคุณก็พาเฮ็ด หมก หมกหน่อไม้นะครับหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับ ไอ้หมกที่เป็นหมกหม้อนะครับเนาะ เอิ้นอีกทีนึงคืออุหน่อไม้ครับอุหม้อนะครับเนาะ มาครับมาแซ่บกับพ่อน้องคุณ บรรยากาศหนาวหนาวนะครับ ทางอุดรก็หนาวแล้วครับเนาะ ทางอื่นบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนี่บรรยากาศลมหนาวครับลมหนาวมาแล้ว เมื่อเช้านี้ได้ใส่เสื้อแขนยาวแล้วครับ ไปตลาด <laughs> มาครับมาแซ่บกับพ่อน้องคุณ หมกหน่อไม้ครับ อยากกินหมกหน่อไม้ อืม ผักมีผักอีเลิศครับผักเขือครับ มื้อนี้พ่อพ่อทุกคนได้ผักกาด ผักกาดน้อยนะครับเนาะ นี่ครับ ผักกาดน้อย ได้มามาแก้มครับ ผักสลัดคือเขาครับ คนคนตระกูลนี้เออแต่สลัดอย่างเดียวครับกาดหอมนะครับนะ หน่อไม้เป็นหน่อไม้เฮ็ด ไว้ตั้งหัวปีนะครับเฮ็ดไว้กินโดนครับ เคลื่อนไว้เฮ็ดเผาเคลื่อนไว้แล้วก็ใส่ถุงเนาะครับแช่ฟรีซไว้ครับ อืม ว้า อืม พริกกี้พี่น้อง กี้ใส่มันสิพาให้หอมเนาะพี่น้อง มีผ้าให้หมกน้ำมันหอมเป็นมีกลิ่นพริก พริกกี้นะครับ หมกน้อยเพราะคนมีทั้งแบบ พริกกี พริกแห้ง พริกสดน้ำนะ <laughs> สามอย่างเลย คันหัว <laughs> อากาศเริ่มเย็นครับ เมื่อคืนเนี่ย พาน้องคุณไปเล่น ออกกำลังกาย เหงื่อฮอดบออก มันถึงลมนะพี่น้องมันเย็น <laughs> เก็บร้านแล้วแล้วก็พาน้องคุณไปแล่นครับออกกำลังกาย ประมาณหกโมงมืดพอดีครับ งานอยู่สวนเขาเจ้าเนาะเขาจะมีไฟครับ สว่าง คนแล่นหลายอยู่ <laughs> เมื่อวานบ่มีน้ำ <coughs> พ่อน้องคุณก็เลยบ่เอาซ้อนมา อยากได้เสียแล้วบัดเดี๋ยว สามนิ้วเลย ผักอีเลิศเพิ่มเผ็ด เพิ่มความสะใจครับ <laughs> อืม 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 ตัดหอมมึงดู อืม คุยหอมแดง โอ้ อ้าว เงียบไป <laughs> อืม ลมกระแหงครับน้อง เกี่ยวแล้วครับนะ คุณพ่อเจ้าของนาเพิ่น เดี๋ยวส่วนทางบนครับกำลังเกี่ยวอยู่ อืม อืม เขาคำว่า มา อืม บสอนมา อืม อืม เผ็ดน้ำก้นพี่น้อง หอมแดงไปเลือด ขออนุญาตกินน้ำครับ บ้าแซ่บสะใจครับพี่น้อง อืม เมนูนี้กับ หน่อไม้แซ่อยู่ตู้เนาะเบิ่งกันแล้วเบิ่งกันอีกอยู่ โอ้ยจัด เมนูหมกหน่อไม้ให้ ซุมพี่ซุมน้องจากมือครับ <laughs> คิดไว้ในใจอยู่ มื้อนี้พ่อคุณก็เลยเอามาจัด กินข้าวซุม พี่ซุมน้องเนาะ โอ้คือมาเผ็ดน้ำก้นบ่นะ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้พ่อคุณก็ได้ หมกหน่อไม้ครับหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับหมกหม้อครับเนาะ มากินข้าวเช้าซุมพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อคุณก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมพ่อทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุณเนาะ สิและก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อทุกคน กะสำหรับมื้อนี้พ่อทุกคนกะ สิขอตัวขอลาไปสู่งานก่อนครับ มาติดตามกันว่าพ่อทุกคนมาลุ้นกันว่าพ่อทุกคนสิ เอาเมนูใดคลิปหยังมาฝากมาต้อนเนาะ สำหรับมื้อนี้พ่อทุกคนนะขอตัวขอลา ไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ